สลามอะลัยกุม ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มานำเสนอเรื่องราว หมวกกะปีเยาะนะครับ นี่ก็เป็นหมวกกะปีเยาะนะครับ คนมุสลิมหรือว่าคนอิสลาม เขาเอาไว้ใช้ละหมาดนะครับเขาใส่ใน ตอนพิธีละหมาดนะครับ นี่ก็เป็นหมวกกะปีเยาะนะครับ อันนี้มาเป็นสีขาวนะครับ อันนี้มันเป็นหมวกกะปีเยาะ ถักมือนะครับ สวยมากเลยนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนก็ ยุค เก้าสิบ นะครับ ก็ มีความนิยมกันมากนะครับ หมวกประเภทนี้นะครับ ก็ ก็จะมีผลิตมาจากมาเลเซีย แล้วก็จากอินเดีย แล้วก็จากตุรกีเดี๋ยวนี้ก็จะมีการเย็บเครื่องนะครับ แต่แต่ที่ผมมานำเสนอวันนี้ก็เป็นหมวกถักมือนะครับ เป็นหมวกกะปีเยาะนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อดีของหมวกกะปีเยาะนะครับ ก็คือ ใส่แล้วมันเบานะครับบนหัวนะครับ คนที่ไม่ชอบหมวกแบบหนาๆแล้วก็ ชอบแบบเบาๆก็หมวกนี้เลยนะครับ อันนี้อันนี้มันเป็น งานถักมือนะครับของฝีมือของคนปัตตานีนะครับ นี่นี่นะครับ เป็น ก็ที่ผมมานำเสนอก็มีแบบนี้จริงๆมันมีหลายแบบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหมวกกะปีเยาะนะครับจะทำ กับด้ายสีขาวนะครับ แล้วก็จะถักมือนะครับ แล้วก็ของก็จะมีของตุรกี ก็มีแบบ ก็ ก็มีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นหมวก แบบทำกับเครื่องนะครับ ผลิตมาเครื่องนี้เป็น ทำกับมือนะครับ ถักมือนะครับ แฮนด์เมดนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็ สองใบนี้ก็ถ้าเทียบเบอร์ก็ประมาณเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ท่านใดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ อันนี้ผมจะรับฟรี pre-order ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจทักมาเลยนะครับ ก็จะมีขายนะครับที่ผมนะครับ ก็จะเป็นแต่ว่าเป็นสินค้า pre-order ครับ ผมไม่ได้ผลิตเองนะครับ มันเป็นชาวบ้านที่ผลิตนะครับ ก็จะมีหลายหลายไซส์นะครับ ขอบ ยี่สิบ ก็มีนะครับ ยี่สิบนิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับ หมวก แบบนี้ เขานี่เขาก็นิยมนะเขาก็นิยมนะครับ แต่มันเป็น หมวกที่ถักมีค่อนข้างค่อน ค่อนข้างที่จะจะสูญนะครับ สินค้าไม่ค่อยมีนะครับ ค่อนข้างจะสูญพันธุ์เลยนะครับ มันมัน ไม่ค่อยมีคนผลิตนะครับส่วนมากจะเป็นของตุรกีอันนี้มันทำกับเครื่องนะครับ อันนั้นเยอะนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยกับผมนะครับ สนใจ หมวก แบบนี้นะครับ ทักมาหาผมได้เลยครับ ก็ราคาก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็รวมค่าส่งแล้วนะครับ ใบละสองร้อย ยี่สิบ บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ ท่านใดสนใจงานฝีมือนะครับงานของชาวบ้านนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ครับ หมวกแบบนี้ค่อนข้างจะจะศูนย์ ศูนย์พันแล้วนะครับ มันไม่มีคนคัดคนทำนะครับนี่ผมก็ไป ผมก็อยู่เที่ยวในปัตตานี ผมก็ได้เจอ เจอหมวกใบนี้ผมก็เลย เอามา ทำคอนเทนต์ดูนะครับ present ดูนะครับเผื่อว่า ยัง มีคนที่ชอบแนวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นหมวกค่อนข้างหายากนะครับแต่เหมือนเหมือนเหมือนดรซากิรไนท์ เขา นักเทศนักเทศชาวอินเดียนะครับเขาจะใส่แบบแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นที่มีมีดาวมีมีเขียนรูปดาวดาวรอบๆหมวกนะครับ เอ่อของดรซากิรแต่ว่าอันนั้นมันเป็นผ้าแบบ แบบบางๆหน่อยนะครับ อันนี้ของผมแบบหนาหน่อยนะครับ แต่พออยู่บนหัวมันก็เบาดีนะครับมันไม่รู้สึกว่า มีหมวกหมวกกะปีเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ มันเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าสีอื่นก็มีนะครับ แต่ว่าสีอื่นมันก็ผมไม่ชอบไงผมก็เลยไม่ได้เอามารีวิว ครับเรื่องราวของหมวกกะปีเยอะ สำหรับช่องผมนะครับ ผมก็ มีรายรายละเอียดก็ประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจหมวกกะปีเยอะก็ ก็ ทัก ทักใน YouTube ได้เลยหรือว่าทักในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่คอมเมนต์ ใส่เบอร์โทรเบอร์ และก็เพจในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใต้วิดีโอนะครับ สำหรับ เรื่องราวรีวิวสินค้าต่างๆก็จะเริ่มมีมานะครับหลังจากวิดีโอนี้ก็จะเริ่มมีผมก็จะไป แบบ จะหาวิดีโอจะหา สินค้าใหม่ๆ เข้ามา เข้ามา เข้ามารีวิวนะครับ แต่ก็ คนที่ติดตามถ้าชอบ สินค้าประเภทไหนก็สามารถ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ครับสำหรับเรื่องราวหมวกกะปีเยาะนะครับ ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ